ได้เลย
สวัสดีนะคะทุกคนอยู่ใน
Customers just love their shawarma hot.
map โรตีนะคะคราวนี้เรามาอยู่ที่โหมดเรื่องราวนะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดสวิตช์ก่อน เปิดร้าน เปิดร้าน
Now open the window. Before serving, be sure to read the safety rules.
เปิดไฟยังอ่ะ เราเปิดละ
ใครก็ได้ข้ามกัน
They're super friendly. Just
ข้ามนี้
อ่านกฎก่อน เราจำกฎได้แล้วอะ
ไม่ต้องอ่าน
เราจำกฎได้หมดแล้ว
เราไม่ต้องอ่านเราก็รู้แล้ว
แมวคือตัวอะไรเรา แมวมันมาทำไม
เราไม่ต้องอ่านเราก็รู้อยู่แล้ว
แมวมันมาทำอะไร นั่งเลียอยู่
นั่นไงมาแล้วคนนึง
ยากจริงเหรอ
เดี๋ยวไป
เฮ้ยใครวะ
ขุดอันนี้ก่อน ไปคนมาทำอันนี้ดิ
โอเค เอาไก่ใส่นี้ก่อน
นักคาราเต้โอเค
เฮ้ยคาราเต้เราเคยเห็น ที่เราอัดคลิปเลย
คนนี้ปลอดภัยคาราเต้
ใช่ปลอดภัยเขาสามารถช่วยเราได้
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
คาราเต้
All right, that will be 100.
ต
แต่ถ้าเกิดว่าเองเห็นปีศาจมาเองอย่าเพิ่งปิดอ่ะ
โอเค
เพราะว่าวันนี้พวกเรามาเพื่อเป็นมิจฉาชีพ โดยการใส่เงินปีศาจก่อนแล้วค่อยปิด ไอ้เกตกับไอ้วัดทำมายัง ไอ้เกตเขาต้องการน้ำโค้กไหม ไม่ต้องการ
Here you go.
ไม่ต้องการ อุ้ย กามเป็นมัดเลย
With this shawarma, I reach true strength.
ต่อยบัก
มันจะยากอยู่
ปีเตอร์เห็นไหม เจอแล้ว
อย่าให้เนื้อเต้นนะ
ปีเตอร์มี
โอ้ยกูตกใจ เรากลัวการเข้าออกร้านมากเลยคือแบบจะกลับบ้านแล้วก็แบบเข้าร้านอ่ะเราต้องรีบสับเกียร์วิ่งเลย ขอเช็คด้วย
เราเช็คเองไม่ต้อง
เฮ้ยขอเช็คด้วยแล้วเพราะเราอัดคลิปอยู่ เทปปกติใช่ไหม
One shawarma, please.
ปกติ
ปกติ
เอง
The dinner.
ไม่ต้องอะไรก็ได้
For me, yes, my kids already ate, but I skipped.
แต่เราดูเองไม่ ต้องดูกล้อง
เราอยากดูอ่ะ
ไม่ต้องดู
That's 100.
ไม่เราขอดูด้วย
แล้วถึงเองดูเองก็ดูไม่ละเอียด
เราดูละเอียด
เดี๋ยวไอ้คนตาม
ไม่เราขอดูแบบดูด้วยไง จะได้เห็นไง
แล้วใครยิงวะ
เองแต่ว่าเราอยากดูด้วย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
เร่งไม่อยากผ่านไปเร็วๆอ่ะ
อยากแต่ว่าขอดูด้วย
ไม่ต้องคราวหลังไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วเราอยากดู
เล่นก็ทำเลยนี่ทำ ไอ้หยิบแล้วเทปให้
ฝั่งของที่ฟองสีเงินฟองสีเหลือง เมื่อเราอัดคลิปอยู่เราอยากดู จะถ่ายทุกคนเวลา
Here you go.
เหลือเวลาอะไร
เราเล่นกับแอมแล้วเราก็ จะดูกล้อง
At least I won't go to bed hungry.
ด้วยแล้วช่วยแอมดู
เกมเนี่ยมันให้คนดูกล้องแค่คนเดียว
แล้วถ้าดูกล้องสองคนนะ
ถ้าดูกล้องสองคนมันก็ไม่เป็นไรแหละแต่ว่าถ้าดูคนเดียวมันจะเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูคนเดียวเอง
อ๋ออยากดูด้วยอ่ะ
ถ้าเองดูด้วยคราวหลังเรามาเล่นด้วยแล้ว
เอาอะไรของเองอ่ะเองเป็นอะไรนักหนานี่
เราเล่นอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเราดูเอง
คนนี้ไม่เคยเห็นน่ะอยากดู เราอยากเห็นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
One shawarma, please.
ฮะ
มือดำชิบหาย
Don't cut it in half, though.
มือดำเหรอ
ปีศาจ
I've only got one hand to hold
อุ้ย
Fair.
จริงด้วยเล็บมันยาวไหมอ่ะ
ปีศาจ
ปิด
รอ ไม่อย่าเพิ่งปิด
Say problem solved. Food first, worries later.
รอจ่ายตังค์เหรอ
ไถ่ตัง
You've finally been accepted to the night shift at the roadside shawarma stand. The shift usually goes by quiet.
ใครมัน เปิด
Partner slammed the window right in my face.
ไม่
Guess I should be brought an extra handy not visor.
เฮ้ยมันขึ้นอ่ะเอ็มเอ้ยไม่ใช่พูดผิดอเวมันขึ้น
มัน
ใช่มันคือคน
เราก็ลืมไปเหมือนกันนะว่ามันคือคนหรือว่า
เราก็เคยผิดพลาดมาแล้วแหละ บางทีก็ตัดสินใจยากคนนี้
เดี๋ยวดูเอง
ขอดูด้วย อยากเห็นน่ะ
เฟิร์นเมื่อกี้น้องเห็นเนื้อเต้น
อะไรเนื้อเต้นไหน
And soda can. Not grilled, please.
Sure, that will be 350.
พอกินไหม
ไม่เอา
เอา พอกิน
ไม่เอาเดียว
ร้านนี้ไหม
ไม่ใช่ร้านไอติมเงียบ
ร้านนี้ มั่ม
ๆเราต้องมั่นใจ
เราจะมั่นใจ
เงียบ
เงียบเงียบ
ๆฟิน
เป็น อันที่มาเจอกับเราจะเป็น
เอง
อันที่เยอะอันที่
เราอัดคลิปอยู
จะใช้อันที่
่
น้ำตาเล่แล้วเนี่ยเพื่อน
ไปนั่งตรงนู้นไปอะไร
แล้วเองให้เจ้ามาม่าเขาไปทำไม
อ้าว
เขาบอกว่าเอาน้ำด้วย
อ้าว ทำไมเหรอ
เอามันให้ไม่ได้เลยอันนี้
ทำไม
เออทำไมเลย
กด
ให้ไปเลย
โอเค
Here's your shawarma.
อ๋อ
Thanks. My friend's waiting outside.
อะไร
ผีปีเตอร์ ปีเตอร์อยู่ใต้เคาน์เตอร์นี่ใต้ตรงเนี้ย
เจอแล้วสวัสดีครับเพื่อน
หึ
ไม่ต้องดูนะ อย่า
เฮ้ยเราอยากดูด้วยอ่ะ อืม
ปิดไม่อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดรอรับเงินมาก่อน
ใครอ่ะมันคือใคร
ไอ้นี่มีปีเตอร์ก่อน
Two shawarma, no grill.
ฮะ ปีเตอร์อุ้ยมัน
Got it, 300.
มันมีปีเตอร์ก่อนหลัง
บ๊ายบาย
แล้ว
นี่ไงถัง แก๊ส
Two shawarma I was about to order, and you slammed the window, unbelievable.
เวลาเจออะไรแบบเราต้องมาลุ้นตรงนี้กับพี่ออมแอม เนี่ยที่มันจะขึ้นมา เราจะลุ้น
จะไปรู้ทำไมมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเราทำผิด
แบบ ใช่ไงก็แบบมันลุ้นไงว่าบางทีแบบเราตัดสินใจไม่ได้ เปิดไหมเนี่ยเปิดไหม
เปิดอ่ะ
ตัวนี้อีกแล้วอ่ะ
คน
คนเหรอ
Two shawarma and soda can.
ที่เราดู
Not grilled, please.
อ๋อ
Sure, that will be 350.
คราวนี้มันไม่เอาน้ำ
ฝาแฝดเขามั้ง
แต่ถ้ามาเป็นคู่นี่แหละพี่
มาเป็นคู่กูไปเลยเฮ้ยใครเคาะ เองใครเคาะตู้อ่ะ
ไอคนฝาแฝดที่มาเป็นคู่มันมีท่าเนื้อด้วย
มันหักมันโคหัก
หักคออีเท่งั้น
แบบเนี้ย
อีเท่หักคอ
แบบเนี้ย
เต้นหักคออีเท่
มันมีตัวนึงที่ว่าเต้นด้วย
เออ
เอาอะไรอ่ะเขาเอาสองอัน
แล้วก็น้ำไปเลย
ขอน้ำเดี๋ยว โอเค
Here's your shawarma.
โอ้ยอร่อยกับกีบับ
Thanks.
มันจะขึ้นไหมเนี่ย
Outside.
ระวัง ขึ้น
นุ้ยขึ้นผี มันคือผี อีผี
เดี๋ยวเองรอทำอย่างเดียวนะแล้วเดี๋ยวเราดูให้
ขอดูในนี้
โอเคได้ดูนี่ได้ ก็เดี๋ยวเองต้องรอ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
นี่ไงมาแล้ว มารู้
กดตรงนั้น ข้างหลังอ่ะดูกล้องข้างหลังหน่อยข้างหลังข้างหลัง
อย่างนี้
ไม่มีโอเคทุกคนคนที่เป็นคนนะ
Two shawarma, no grill.
เหมือนแขนหัก
Got it, 300.
เมื่อคุณแขนหัก
จริงเหรอ
คือเหมือนแขนหักอ่ะ
อ่ะเครื่องปรุง ทำไมถึงเขาบอกให้เอาอีกอ่ะ เขาบอกให้เอาอีก
ก็เขาจะเอาอีก
เอาไก่หมดแล้ว
โดนอีก
แต่อันนี้พัง
คำพูด ที่ไม่มี คำพูดไม่มีอีกแล้ว
เขาเอาน้ำได้ไหม
ไม่
โอเคนั้นให้เลยนะ โอเค
Here's your shawarma.
คำพูด
เว้นเบา
ที่ไม่มีอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ๆมันเดินข้ามถนนไปแล้ว
ไอ้เชี่ยมาเป็นต้มเล้งเลย
หุย
ต้มเล้งเลยอ่ะ
One shawarma.
มาเป็นต้มเล้งเลย
มาเป็นต้มเล้งเลยค่ะ
All right, that will be one.
ขอกระดูกหนึ่งค่ะเอาไปทำต้มเล้ง
สงสัยเผาแล้วมั้ง เผาวัดไหนเนี่ย
Seriously, you just closed.
กำลังหิวก็ไปกินข้าวที่วัดสิคะ ไข่เคาะ
จะไปส่งเขาทำไม ไอคนข้อปีเตอร์
เหรอ เราตอนนั้นเราเห็นปีเตอร์มาอยู่ที่ถังขยะเมื่อตอนที่ว่าอยู่โหมดปกติเล่นกับออมแอม
อันนี้ผี สวัสดีครับป้า
เฮ้ยจริงจริง
จ่ายเงินมาก่อนนะเดี๋ยวผมปีน ให้
เราจำได้ถ้าก็แบบยังแบบอันนั้นให้มันอะทำรสเดียวมันก็จะอ้าปาก
One shawarma,
มันต้องเอาโซดาให้มันหรือเปล่า
Late dinner.
ไม่
For me, yes, my kids already ate, but I
ไม่เหรอ
เอาโซดาให้มัน
skipped.
ทำไมหน้าเขาเป็น
เห็นมันอ้า
I'll cook after today.
เห็นมันอ้าปากว่ะ
That's 150.
บ๊ายบาย
เฟิร์นให้มาแล้วยังอ่ะ
เงียบเงียบ
Wonderful kids are fed.
เยี่ยมเด็กกิน
I only wanted something small for myself.
ได้แล้ว ปีตอนนี้ก็คออยู่ได้เนาะ
And even that I can't get. What a joke.
ตลกจริงๆเออตลกมึง
What is it? What you say?
เฮ้ย
เปิดเพลงมันๆดีกว่า
เปิดเลย
หมายว่าเพลง
เปิดเร็ว
ว่า
โอ้ยไม่ดี
ทำ
ลองดูก่อนแป๊บหนึ่ง
One shawarma, please, and make it quick. I'm already late because of work.
ข้างหลังอะ
Long shift?
ไม่มีอยู่ได้ตัวเนี้ย
Yeah, boss kept me overtime again.
แน่ใจนะ
ที่ไม่มี
At least I'll get some food before heading home.
Something else?
Soda.
โอเคมันเอาโซดาด้วย
โซดา
Got it. The soda is 50. Total 200.
200
คำพูด
เป๊ะ เรียบร้อย
ที่ไม่ คำพูด ที่ไม่มีอีก แล้ว
Here's your good.
อยากที่โตตาตลก
ไม่ขึ้น
เออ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 อูอีอูอีอาอูอีอา
โอเคไม่ขึ้น เฮ้ยลูกค้ามา
ไหน
นู้น
เฟิร์น happy
พี่วิ่งกัน
เล่น
พี่เกียวอ่ะ
Make it fast, no grill, no onions.
เหมือนลิงเลย
Sure, 150.
พี่เอียง ปิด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 
ฮะ
ปิดไอ้สปิด
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไม่ จำสเกลได้นะมึงไม่เชื่อมึงเปิดกล้องก่อน
You closed the shutter right in my face.
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่ง ไม่มันจำสเกล
จริงเหรอ
มันเป็นผี
มันมายิ้มที่กล้องเหรอ อ๋อเราเคยเห็น อยู่ดีมายิ้มที่กล้องเฉยเลยมันมาปีนที่กล้องใช่ไหมปีนที่กล้อง ปีนที่กล้องแล้วมันก็ยิ้มที่กล้อง คือคนนี้มันอยู่หลังร้านไหม
ไม่รู้มันเต้นหรือเปล่า
มันอยู่หลังร้านมันน่าจะอยู่หลังร้านหรือมันเต้นไม่รู้ มันอยู่หลังร้านไหม จำได้มันจะอยู่หลังร้านนั่น เอาเงินก่อนเอาเงินก่อน เอาเงินก่อน
เอ็งลองเปิดไปหลังร้านดิ
ไม่ ไม่มีทาง
Great, thanks. It already smells amazing.
<laughs> บายบาย
ใครอยากเปิดเป็นตัวดูก็ได้
มาดูกันว่าไอตัวนี้มันไปแล้วข้างหลังมันจะไปไหม
เพื่อนตัวกู
แล้วมันมายืนทำไรนี่
เดี๋ยวดูข้างหน้าข้างหน้าไปแล้ว
ไม่ไป
เอ้าของเราไปแล้วนะ
อ๋อน่าจะไปแล้วแหละแล้วมันต้องออกกันนะเหรอ อ๋อแล้วก็
เฮ้ยเพื่อนกูว่ากูโดนอีกแล้ว
เปิด
ทำ
เฮ้ยอานายอา
อุ้ย
นายอานาย
อุ้ยอานายใช่ใช่
อานายนี่ชื่ออานาย
ใช่อานาย
Soda too.
อุ้ยพี่ขอลาย เซ็นหน่อยดิพี่
Don't screw it up.
ลายเซ็นน้อย เช็คก่อนเถอะ
Anything else?
เผื่ออานายตัวปลอม ดูด้วย
Make it fast. I'm starving here.
ห ลังข้างหลัง
The soda is 50, total 200.
ปกติ
โอเคปกตินะ โอเคพี่
อานายพี่ไปทำอะไรมารู้สึกเตี้ยลงนะ
ก็เขาไม่ค่อยเล่นบอลเลยหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกันนี่หว่าไม่สามารถมันไม่สามารถเตี้ยลงได้
เออเล่นบอลอะไรแต่ไม่เตี้ยลง
ไม่ใช่ดิความสูงอ่ะมันไม่สามารถเตี้ยลงได้ ให้ดูนะ
ก็ตอนแก่แล้วก็เตี้ย
อ๋อลืมบางอย่างเขาสั่งน้ำด้วย วางนี้พี่อานายกินน้ำแล้ว
Here you go.
อันนี้พี่อานายดื่มน้ำอัดลมละ
Finally.
ขึ้นไหมวะ
Fun and start up here.
เพลงเบาเสียง
At least you didn't mess it up.
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ดอนแล้วเรา พี่อานายใจดี ไหนเมื่อไหร่จะมา เฮ้ยนั่นไงคนเมา เห็นไหมนั่น เดินมาแต่ไกลเลย
On the bye โอ้มา
ปกติไหมเนี่ย เขาไปกินเหล้ามาจากไหนนี่ เฮ้ยเองดูข้างหลังไหมข้างหลังมันเป็นรูเราจำได้
One shawarma.
คือเขาไม่ให้หรือเปล่าข้างหลังมันเป็นรูเราจำได้ตรงเนี้ยไม่ให้มันใช่ไหม
ใช่
ไม่ต้องทำให้ มัน
Alright, that will be 150.
มันว่าไปออกรถมาก่อนใช่ไหมไปลบมามันว่าไปลบมาใช่ไหม
มึง
น่าจะไปลบมา
What? You lost to win a variety.
เฮ้ย เฮ้ยได้ยิน เสียงไหม
How can a warrior train without shawarma?
ได้ยินเสียงไหม นักรบบ้านเธอสิ
This is a dishonor.
นักรบบ้านมันเลยยังเมาอยู่อีกไม่พอนะยุคนี้เป็นยุคปัจจุบันแล้วมันไม่มีการรบ แต่ยกเว้นเขมรกับไทย
อาจจะบอกความเหมือน
ใช่เขมร
แต่ไทยยิงก่อนนะ
มาจริงไม่เขมรเนี่ย
ไทยยิงก่อน 11-0
โอ้ย เฮ้ยไอตัวนี้มันให้ลูกอมใช่ไหม เช็ค
Hello again.
หรือว่าข้างหลังมันเป็นรูปยิ้มเหรอ
ใช่
ใช่เนาะ
มันเป็นคนสองหน้า
Before,
อ๋อ
yes, before. It tasted warm.
รีบจ่ายเงินมาเถอะ
I like.
ปี๊ด เช็คกล้องเช็คกล้อง เฮ้ยนั่นไงข้างหลังวัวมันเป็นหน้ายิ้ม
Finish my order.
มันเป็นหน้ายิ้ม เปิดเลยเปิดเลยมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยคุณยาย เอาไว้เช็คหน่อย
อะไรขึ้นมาบนหน้า
One shawarma and soda.
ไหนดูสิ
Long day?
PH doctor's appointment, then shopping.
เราคิดว่าไม่มีพิษ มี
My feet are
ปกติ
ภัย
killing me.
ปกติ
โอเค
Understand 202.
โอ้โห
I'll pay by card.
อ๋อจะจ่ายใช้บัตรโอเค ฮะเลื่อนเปิด
กดดีกดดี ทำไป
แป๊บนึง เฮ้ย
อะไร
เสียง โทรศัพท์โอ้ย โทรศัพท์เขา ไหนใส่ เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุง เอาน้ำให้เขาแล้วเราเอาน้ำให้เขาแล้ว เราเอาน้ำให้เขาเรียบร้อยแล้ว ไก่หมดแล้วเติมไก่ด้วย เติมไก่ด้วยเว้ย
อ่ะ
ให้เขาเลยนะ
สังเกตเห็นลูกโป่งที่ติดอยู่บนเพดานของ สนามบิน
Here you go.
เขาจึงอุ้มลูกสาวขึ้นมา ให้เธอช่วยหยิบลูกโป่งนั้น
มันไม่ใช่ไก่
Least you don't mess around like the others.
ครั้ง แรกเด็กผู้หญิงเอื้อมไม่ถึง ครั้งที่สองเธอสามารถจับเชือกได้
เองขึ้นไหมวะ
แต่ลูกโป่งติดแน่นมากจนไม่ขยับเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในการลองครั้ง
โอเคไม่ขึ้น
มันไม่ใช่ไก่
ทำให้ทุกคนตกตะลึง เดี๋ยวผมจะให้คุณดู
ไม่ใช่ไก่เหรอ
ก่อนอื่นถ้าคุณคิดว่า
ไม่ใช่ไก่
เห็นพี่เอาแบบว่ามันคือไก่มันคืออะไรอ่ะ
สุนัข น่ารักอย่าลืมกดไลค์วิดีโอและกด
มันคือไอ้นู้นซอส
อ๋อซอส เฮ้ยรถเอะไอวีรถไอวี
แม่ปิดดิ แม่ไม่มีใครปิดเลยไปหลังร้านไปหลังร้าน และ เล็กปิดประตูกันนั่น
เฮ้ยปิดไปปิดก่อนเอวีไปปิด
ไอ้ไปซื้อเลยตัวนี้ออกมาเองไม่ส
เอ้า แล้วตัวเองไม่บอก
ปิด
ปิดแล้ว
เราไม่โดนตี
เอาแล้วโดน
มีตังค์10,000เองคิดถึงได้แต่ว่าไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบล็อบบี้เลย
แล้วเองรอดเหรอ กลับสู่ล็อบบี้ เองไม่บอกอะ มันก็เองไม่บอกเอง จบ